สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับแอปนะครับเด็กนอนหลับนะครับหรือแอปเสียงสงบเงียบนะครับก็แอปตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และก็ App Store นะครับเป็นแอปที่เอาไว้ใช้นะครับในเวลาที่เด็กนะครับกำลังงองแงนะครับหรือว่ากำลังใกล้จะหลับนะครับแล้วไม่รู้จะเอาเสียงอะไรมากล่อมนะครับสามารถใช้เสียงในแอปนี้กล่อมได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็พอเราโดดเสร็จเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าเปิดนะครับจิ้มไปคำว่าเปิดนะครับแล้วก็จะมีเสียงให้เราเลือกมากมายนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับพี่อันก็ยังไม่มีลูกเนาะก็ยังไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยเสียงมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าให้เห็นมันได้แอปที่มีประโยชน์ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้สู่กันฟังนะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้นะครับเราไปเปิดแล้วเนี่ยแล้วเด็กเลิกร้องไห้นะครับหรือหลับสบายเนี่ยก็บอกพี่อั้นด้วยนะครับฝากคอมเมนต์มาด้วยกันโอเคเรามาดูทีละเสียงนะครับมันจะมีเสียงธรรมชาตินะครับเสียงขนส่งเสียงครัวเรือนนะครับแล้วก็แสงสีขาวแล้วก็เสียงกล่อมเด็กนะครับโอเคเรามาเริ่มกันก่อนแล้วกันครับกับเสียงที่เราง่ายที่สุดนะครับกับเสียงกล่อมเด็กครับ อันนี้ก็ตามกล่องดนตรีทั่วไปนะครับแต่ความจริงก็มีเสียงอื่นให้เลือกด้วยนะ คือประมาณว่า ใช้แอปนี้นะครับไม่ต้องใช้เครื่องกล่องดนตรีเลยอ่ะคือประหยัดตังค์มากเลย โอเคเรามาดูนะครับว่าเสียงสีขาวนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วมันก็สามารถปรับระดับความดังเสียงได้ด้วยนะครับจากตัวข้างล่างนะครับ โอเคคราวนี้เรามาดูเครื่องเรือนครับครัวเรือนเนี่ยสามารถสร้างเสียงอะไรได้บ้างดูพัดลมก่อน คราวนี้มาดูเสียงขนส่งครับ คราวนี้เรามาดูเสียงธรรมชาติครับ โอเคครับก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครเอาคลิปนี้นะครับไปเปิดให้น้องฟังแล้วน้องหลับเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์มาบอกพี่อันด้วยเลยกันนะครับเพราะว่าอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเสียงเงี้ยมันกล่อมเด็กได้จริงๆหรือเปล่าโอเคครับพี่ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ